ครับ สวัสดีค่ะ หลังจากที่เรามีอุปกรณ์ครบพร้อมแล้วนะคะ ก็คือมีถุงมือนะคะ แล้วก็มีดัมเบล ทีนี้เนี่ยดัมเบลขนาดเท่าไหร่ที่จะเหมาะสมกับ ผู้เล่นนะคะ ทีนี้คนที่เพิ่งหัดเล่นใหม่ นะคะ ก็คือจะ ยก อยู่ที่ สิบสองถึงสิบห้า ครั้งต่อเซต ความหมายคืออะไรนะคะ ความหมายก็คือในการยกแต่ละครั้งเนี่ย น้ำหนัก ยกสมมุติเรายกอยู่ท่านี้นะคะ ท่านี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตอนนี้เรายังไม่รู้หรอกว่าเรายกท่าถูกต้องหรือเปล่าหรือยังไงก็ตามเนี่ย แต่ว่าให้เราลองลองหยิบตัวดัมเบลมานะคะ แล้วก็ลองยกดูว่าเรายกได้ทั้งหมดกี่ครั้ง แล้วครั้งสุดท้ายที่เรายกได้เนี่ย คือครั้งที่สมมุติเราเลือกที่ สิบห้า สิบห้า ครั้งต่อหนึ่งเซตก่อน นั่นหมายถึงความหมายก็คือว่าต้องให้ยกให้ได้ สิบห้า ครั้งแล้วครั้งที่ สิบหก ยกไม่ขึ้นแล้ว นะคะ นี่คือสำหรับคนที่เล่นใหม่ แต่สำหรับน้องๆผู้ชายที่ ตอนนี้เล่นไปได้สักพักหนึ่งแล้ว แล้วต้องการที่จะให้มีกล้าม ให้เอาน้ำหนัก นะคะ ครั้งที่ที่แปด หมายความว่าให้ยกนะคะ สมมุติเล่นท่าไบเซ็ป ให้ยกได้แปดครั้ง แปดครั้งถือว่าเป็นครั้งที่ที่สุดที่เราไม่สามารถยกครั้งที่เก้าได้นะคะ อันนี้คือการเลือกดัมเบลก่อนว่าให้ให้ยกได้อยู่ที่ คนที่เริ่มใหม่ประมาณ สิบสองถึงสิบห้า ส่วนน้องที่น้องผู้ชายที่ต้องการที่จะให้มีกล้าม แล้วก็ มีมีกล้ามมีกล้ามเกิดขึ้นเนี่ย ให้ยกกันที่แปดครั้ง ที่เราค่อยมาพูดถึงว่าทำไมถึงน้องที่เล่นกล้ามเป็นครั้งที่แปด แล้วก็คนที่เล่นเริ่มใหม่ทำไมถึงเป็นครั้งที่ สิบห้า เล่นยกสิบห้าครั้งนะคะ ก็ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าอีกทีนึงว่าทำไมนะคะ ให้เพียงแค่รู้ว่าให้เราไปเลือกดัมเบลก่อนว่า คนที่เล่นใหม่ให้ยกประมาณสิบห้า แต่ทีนี้คนเล่นเล่นใหม่เนี่ยจะมีปัญหาตรงที่ว่า ยกสิบห้าครั้งเนี่ย มันจะไม่ถึง เพราะว่าบางทีเพิ่งหัดเพิ่งหัดยกดัมเบลใหม่เนี่ยบางทีอาจจะได้แค่แปดครั้งสิบครั้งก็โอเค แต่ก็พยายามนะคะ เอาเรื่องน้ำหนักก็ต้องเลือกน้ำหนักที่ต่ำที่สุดนะคะ แล้วก็ยกให้ได้ประมาณที่สิบห้าครั้งต่อหนึ่งเซต ที่เรามาคุยกันอีกว่า เราจะต้องยกทั้งหมดกี่เซต กี่ครั้งพักอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วก็ท่าที่ทำแบบไหนถึงที่เรียกว่าท่าที่ถูกต้องนะคะ ท่าที่ถูกต้องค่อนข้างที่จะสำคัญมากๆ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรายกแล้วเป็นท่าที่ผิด ทำท่าไม่ถูกเนี่ยเราก็จะไม่ได้ในส่วนที่จุดที่เราต้องการนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคลิปถัดไป เราจะจะมาสอนถึงการยกท่าที่ถูกต้องก่อนว่าท่าที่ถูกต้องเนี่ยควรที่จะยกยังไงให้ถูกต้อง เพราะว่าถ้าเกิดเรายกท่าที่ถูกต้องแล้วเนี่ยกล้ามเนื้อเราก็จะมา เอ่อเราก็จะฟิตแล้วก็จะ firm ด้วยนะคะ โอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้า บาย